สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ Network ด้วยตัวเองสำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับนะครับการกำหนด VLAN ในลักษณะของ Mac Address Base ครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของ VLAN นะครับซึ่งเราสามารถที่จะทำการกำหนดค่า Mac Address นะครับให้กับตัว VLAN ได้นะครับจากในส่วนของวิธีการที่ชื่อว่า Mac Address Base VLAN นะครับ Mac Address Base VLAN ก็เป็นการจัดกลุ่มของ VLAN ครับวิธีการนี้ก็ใช้หมายเลขของ Mac นะครับหรือว่า Mac Address ของอุปกรณ์การ์ดแลนต่างๆนะครับซึ่งหมายเลขนี้จะถูกกำหนดให้ตายตัวนะครับกับแต่ละ Network ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทำงานอยู่กับ Switch นะครับข้อดีของการจัดกลุ่มประเภทนี้ครับเมื่อมีการย้ายเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเราอาจจะมีจุดสำหรับการเชื่อมต่อ Network หลายๆจุดนะครับผู้ใช้งานย้ายจุดไปนะครับผู้ดูแลระบบนะครับหรือว่าดูแล Network ก็ไม่จำเป็นที่ต้องมาเซต VLAN ให้กับผู้ใช้คนนี้ใหม่นะครับเนื่องจากว่า VLAN นะครับจะผูกติดกับหมายเลขของ Mac นะครับไม่ใช่พอร์ตของ Switch นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถที่จะทำการ map Mac address นะครับให้อยู่ในลักษณะของชื่อของ VLAN นะครับยกตัวอย่างเช่น Mac address ชุดนี้นะครับชื่อ VLAN Sale Mac address ชุดนี้ก็จะชื่อ administrator นะครับ Mac address ชุดนี้ก็จะเป็นของ Sale เป็นต้นนะครับดังนั้นการจัดการ VLAN ในลักษณะนี้นะครับจึงง่ายต่อผู้ใช้งานนะครับในการที่จะย้ายอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับไปยังเครือข่ายของ Network นะครับและเช่นเดียวกันครับกรณีที่นะครับมีการนำเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีหมายเลข Mac address ปรากฏอยู่นะครับหรือว่าอยู่ในกลุ่มของ VLAN นะครับก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานได้นั่นเองแต่จุดด้อยของการจัดการก็คือนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องจะต้องถูกเซตให้อยู่ใน VLAN วงหนึ่งนะครับในตอนแรกการทำเช่นนี้อาจเป็นไปได้ลำบากสำหรับองค์กรที่มีขนาดใหญ่นะครับมีปริมาณของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานจำนวนมาก ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของจัดการ VLAN แบบ Mac Address Based นะครับก็คือกรณีที่เครื่องคอมพิวเตอร์หลายเครื่องมีการแชร์สวิตช์พอร์ตเดียวกันเช่นนะครับการเชื่อมต่อพอร์ตนั้นเข้ากับ hub ถ้าคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับ hub จัดอยู่ใน VLAN คนละวงกันทำให้ประสิทธิภาพของเครือข่ายลดลงนะครับเนื่องจากว่าพอร์ตดังกล่าวเป็นสมาชิกของ VLAN หลายวงทำให้ packet ประเภท broadcast แต่ละวงของ VLAN ที่เป็นสมาชิกจะถูกส่งมายังพอร์ตนี้ทั้งหมดนะครับทำให้ Storm นะครับหรือว่าเครือข่ายมีประสิทธิภาพที่ลดลงนั่นเองนะครับและนี่ก็คือ Overview เบื้องต้นของ Mac Address Based VLAN ครับ ขอบคุณครับ